รายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม สมาคมจัดเต็มทีมชาติหญิงชุดใหญ่ หวังคว้าแชมป์ในบ้านที่นครราชสีมาในรอบ สิบ ปี วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย โดยมีรายชื่อดังนี้ สิบสี่ รายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม สำหรับการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิง เอสโคลา ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม จะแข่งขันระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามชาติชายฮอลล์และ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ เดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา ทีมสาวไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับออสเตรเลีย และมองโกเลียนัดแรกจะลงสนามพบออสเตรเลียในวันที่วันที่ สามสิบ สิงหาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามชาติชายฮอลล์และจะพบกับมองโกเลียในวันที่ หนึ่ง กันยายนเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ สนามชาติชายฮอลล์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา รายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักตบลูกยางหญิงทีมชาติไทยถึงเมืองย่าโมแล้วพ่อเมืองนำทีมต้อนรับมอบช่อดอกกุหลาบ กระเช้าขนมหวาน เชิญชวนพี่น้องร่วมเชียร์ร่วมชม เตรียมซ้อมสนามจริงก่อนสักการะย่าโมพอพรขอกำลังใจ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมแคนทารีโคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา คณะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครบทีม นำโดย แป้น ปิยนุช แป้นน้อย กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพร้อมด้วยทีมสตาฟโค้ชได้เดินทางจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครมาถึงที่พักเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทีมร่วมแข่งขัน สิบสี่ ประเทศโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางออนจิมาสิริมงคลนายกเหล่ากาชาเดชนครราชสีมารวมทั้งสโมสรวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมา นำโดยดอกเตอร์ปทุมพรรณพิสุทธิ์รองประธานสโมสรวอลเลย์บอลจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้คณะนักกีฬาเมื่อเดินทางมาถึงได้เดินพบปะทักทายผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาโดยมีนายสยาม สิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มีการมอบช่อดอกไม้ดอกกุหลาบและกระเช้าขนมหวานให้กับคณะนักกีฬา โดยมีแป้นปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีมรับมอบ บรรยากาศมีการกล่าวต้อนรับพร้อมทั้งแสดงความดีใจอย่างอบอุ่นขอต้อนรับสู่เมืองย่าโมจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าในนามตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา และทุกภาคส่วนขอต้อนรับคณะนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยทุกคนและเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวโคราชแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีร่วมกันและร่วมชมร่วมเชียร์กันให้สนุกสนาน และก็อยากให้เชียร์ให้กำลังใจทุกทีมไม่เฉพาะทีมชาติไทย ทั้งนี้ทีมนักตบทีมชาติไทยจะลงซ้อมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเช้าและเย็นที่สนามชาติชายฮออายสนามกีฬา แปดสิบ พรรษาเพื่อให้ชินสนาม และวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ช่วงเช้าจะเดินทางไปกราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง โดยมีโค้ชด่วนและทีมสตาฟโค้ชร่วมสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬา